สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคุณแม่บ้านนะครับ ถ้าใช้หม้อนะครับ งานหนักแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าก้นหม้อจะดำนะครับ เราก็จะมีเคล็ดลับนะครับ นี่ครับก็จะเงานะครับ ก็เป็นหม้อเก่านะครับ ก็จะ เป็นคราบฝังแน่นอยู่นะครับ ครับเขาก็จะเก่า นะครับ เก่าแบบสะอาดนะครับ นะครับ ก้นหม้อก็จะเงาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำเราก็ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อให้ก้นหม้อเราไม่ดำนะครับ แล้วก็เงาอยู่ตลอดนะครับ นั่นก็คือ เราจะใช้ นี่ครับ เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เราก่อนที่เราจะทำอาหารนะครับ เราก็จะเทราดไปที่ก้นหม้อเราเลยนะครับ นี่ครับ เราเทน้ำยาล้างจานเลยนะครับ ไปที่ก้นหม้อนะครับ นี่ครับ วิธีรักษา ให้หม้อเรานะครับ เราจะเทใส่นะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปทำอาหารนะครับ หรือตั้งไฟนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเอาไปทำการตั้งที่ไฟกันเลยนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะทำอาหารครับ เราก็ทานะครับ แล้วก็เอามาทำอาหารตามปกตินะครับ นี่ครับ เมื่อเราทำอาหารเสร็จนะครับ เราก็นำมา ล้างทำความสะอาดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปขัดแรงนะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ นะครับ เราก็ไม่ต้องไป ขัดแรงนะครับ ค่อยๆขัดไปนะครับ แล้วหม้อของเรานะครับ ก้นหม้อเราจะไม่มีวันดำนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราล้างตามปกตินะครับ ก้นหม้อเราก็จะไม่ดำนะครับ แล้วก็จะ คงความเงางามอยู่ตลอดนะครับ นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับแม่บ้านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ